สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ ปูจะพาทุกคนมา ตัดกวางตุ้งกันนะคะ ดีว่ากวางตุ้งมันโตมากแล้ว ปูคิดว่ามันคงจะไม่โตไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่า ปูไม่ได้มีสารเร่งอะไรนะคะ ปูไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเร่ง ปูใช้แค่ ปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำจุลินทรีย์รดนะคะ ปูว่าใบมันสีเข้มมากแล้วเหมือนมันจะ อะไรนะ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือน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 มีอายุแล้วเหมือนแก่แล้วอะ ปูก็เลย ว่าจะเก็บทั้งหมดแล้วค่ะ เก็บเก็บทั้งหมดในแปลงเลย เดี๋ยว เราไปตัดกวางตุ้งกันนะคะ ถึงใบมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ารับรองว่ามันปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผมจะไล่ตัดกอใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ ใบมันจะไม่สวยนะคะ นะคะ แต่ผักปลอดสารเนาะ กินได้ปลอดภัย นี่ค่ะ ปูไม่เคยปลูกผักมาก่อนเลยนะคะ ที่ปูมาทำนี่ก็เพราะว่า ปูว่างงานหยุดงานนะคะ ไม่ได้ไปทำงานก็เลยเห็นมีพื้นที่หลังบ้าน ว่างอยู่ ปูก็เลย มาลองปลูกผักปลอดสารดู อย่างน้อยก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารนะคะ เราปลูกผักไว้ทานเองเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ถึงยอดมันจะไม่สวย แต่ก็ เรามั่นใจกว่าที่เราไปซื้อกินในท้องตลาดนะคะ ว่ามันไม่มีสารเคมี ปูก็ ปลูกแบบงูปลาปลานะคะ ก็จะใช้แค่ ตัวช่วยเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นปุ๋ยคอกอะไรแบบนี้ค่ะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ ทำน้ำหมักจุลินทรีย์รดเอง แล้วก็มีกิจกรรมยามว่าง ตอนที่ว่างงานไม่ได้ไปทำงานนะคะ ตอนแรกปูคิดว่าจะไม่ได้ทานแล้วนะคะเนี่ย คิดว่ามันจะไม่โตให้ปูถึงขนาดนี้นะ ทำไปทำมามันก็โตให้นะ ใครที่มีพื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆก็ปลูกทานได้นะคะ ซื้อเมล็ดพันธุ์ห่อละไม่กี่บาทนะคะ ลองมาปลูกทานกันดู ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ได้เต็มกระมังเลยนะคะ เพิ่งได้ไปไม่ถึงครึ่งแปลงเอง รู้สึกว่ามันจะเยอะ จะเอาไปทำอะไรกินหมด เดี๋ยวปู จะตัดต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวตัดตัดให้หมดแปลงเลยแล้วเดี๋ยว คงน่าจะเอาไปแบ่ง ให้กับบ้านข้างๆได้ทานกันด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังเหลือเยอะอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวปูจะค่อยๆตัดไปจนให้มัน หมดแปลงนะคะ ต้นก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ผลเกินคาดนะคะ กับที่ตั้งเป้าไว้ ค่ะ ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งกระมังใหญ่ แล้วก็ที่กองอีกสองกองนะ น่าจะอีกประมาณหนึ่งกระมังได้ค่ะ เดี๋ยวปูไปหากระมังมาใส่ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ